สวัสดีครับ ผมร้านน้าพรชัยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ว่าทางร้านเรารับซื้องานทองเหลืองนะครับ เดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตภาพไปด้วยเลยนะครับ พวกงานทองเหลืองต่างๆนะครับ พวกพานขันทองเหลืองนะครับ ข้าวของเครื่องใช้ที่เป็นทองเหลืองนะครับ หรือพระพุทธรูปทองเหลืองนะครับ เรายินดีรับซื้อนะครับ หรือว่าจะเป็นของตั้งโชว์นะครับ ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ตะเกียงนะครับ ที่เป็นงานทองเหลืองทุกชนิดนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีนะครับ ตกค้างอยู่ในบ้านนะครับ ไม่ได้สะสมแล้วนะครับ หรือว่าไม่มีเวลาดูแลนะครับ หรือว่าจำเป็นต้องเปลี่ยนนำมาเป็นทุนทรัพย์มาใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ข้าวของเครื่องใช้ที่เป็นทองเหลืองแบบนี้ ผมยินดีให้บริการรับซื้อนะครับ บางรายการอาจจะราคาไม่สูงนะครับ ก็เลยอาจจะต้องแจ้งเพื่อนๆนะครับ ว่าอาจจะต้องมีจำนวนให้เราหน่อยนะครับ เรายินดีให้บริการรับซื้อถึงหน้าบ้านนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ สามารถเรียกใช้ร้านเราได้นะครับ ร้านน้าพรชัยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ